หลายคนเลยศิลปินก็จบมาจากสถาบันอาจจะไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่เขาพบตัวเขา
ครับ
นั่นคือสิ่งสำคัญ
สามประเด็นหลักๆ ก็คือ Space Timeline แล้วก็ Budget เพื่อที่จะทำให้สามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เกิดนิทรรศการนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ศิลปินก็จะมีหน้าที่ไปคิดต่อแล้วว่าถ้าเกิด hanging ไม่ได้มันจะต้องจัดวางยังไงต่ออะไร
ใช่
มีแบบยากๆไหมของคุณมุกนี่โอ้โห
ประมาณนี้
ของมุกยาก
ผมเห็น
งานบางทีอะวางอยู่เฉยๆไม่สวยนะคะ ถ้าติดตั้งผิดเนี่ยไม่สวยแน่นอน เพราะฉะนั้นมันคือเหมือนทำคู่ก็เพราะฉะนั้นเราต้องให้เกียรติคนติดตั้งงานด้วย หรือที่เรียกว่า
ครับ
art handler
วิชาที่คุณชังให้กับพวกเราไปเมื่อสักครู่เนี่ย ผมว่าหลายหลายคนอาจจะแบบอยากศึกษาเพิ่มเติมเรียนไปวันยังไม่จบเลยนะ
ใช่จริงๆแล้ว
นะครับ
คนที่เป็น emerging artist เนี่ยเราก็จะต้องดูความเป็นไปได้ของการที่เขาอะมาในพื้นที่ของเรา แล้วเขาจะไปต่อยังไงต่อได้บ้าง เราก็จะคอย support